สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันพุธที่ สิบแปด กันยายน หกสิบเจ็ด นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ สิบแปด นะครับเรามาสรุปผลของวันศุกร์วันพุธกันก่อนนะครับ ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับผมให้เด่นไปที่ศูนย์และก็หนึ่งสูตรฟันไปที่ศูนย์แล้วก็ระวังเลขเบิ้ลเลขหาม ผล แปด หก หก สาม แปด นะครับในส่วนของเด่นสองตัวถือว่าหลุดไปนะครับแต่ที่ผมให้ระวังเลขเบิ้ลเลขหามนะครับก็มาเบิ้ลบนนะครับแปด หก หกบนนะครับ สำหรับ เด่นสองตัวนะครับก็ถือว่าพลาดไปนะครับยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยละกันนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาที่หกหลักสิบบนแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับ มาเป็นเบิ้ลหก หกบนนะครับสำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับก็ มาแค่ตัวเดียวเช่นเดียวกันนะครับตัวเน้นตัวฟันสองไม่มานะครับมาตัวรองหกนะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่หกและก็สามนะครับสูตรฟันไปที่หกผลแปด หก หก สาม แปดนะครับก็เข้ามาที่หกหลักสิบบนแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับแล้วก็มาที่สามหลักสิบล่างนะครับมาทั้งตัวเด่นตัวรองนะครับมาเด้งบนล่างสำหรับเด่นสองตัวลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ก็ถึงแม้จะมาแค่สายวิ่งสายรูดนะครับ สำหรับเด่นสองตัวสูตรใหม่นะครับก็ถือว่าแนวทางของเรายังเดินต่อนะครับ ก็เดินติดต่อกันเป็นงวดที่สามติดต่อกันนะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ก็ถึงแม้ว่าเจาะสองตัวสามตัวจะพลาดไปนะครับก็ ยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยละกันนะครับก็ย้ำเสมอทุกคลิปนะครับว่าให้นำไปใช้เป็นวิ่งรูดสิบเก้าประตูก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเจาะสองตัวสามตัวนะครับ ก็ถือว่าแนวทางเดินต่อนะครับเป็นงวดที่สามนะครับติดต่อกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับในแนวทางวันที่สิบแปดนะครับ ก็มาลุ้นกันต่อนะครับว่าแนวทางเราจะเดินต่อเป็นงวดที่สี่ติดต่อกันหรือเปล่านะครับ ก็ต้องย้ำนะครับว่านับรวมทั้งสูตรหลักสูตรใหม่นะครับแล้วก็นับ เน้นสายวิ่งสายรูดนะครับ ก็ถือว่านับทั้งสองสูตรนะครับรวมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่แนวทางของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับ เด่นสองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ศูนย์และก็หนึ่งนะครับสูตรฟันไปที่หนึ่ง สำหรับชุดคู่ศูนย์นะครับก็จะมีศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด แล้วก็ศูนย์ เก้านะครับชุดคู่หนึ่งนะครับก็จะมีหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด แล้วก็หนึ่ง เก้าชุดสามตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง ห้า และก็หนึ่ง หนึ่ง หก เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับสำหรับเด่นสามตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่แปด หนึ่ง และก็สี่นะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับสูตรฟันไปที่หนึ่ง ห้า และก็หนึ่ง หก ชุดคู่ศูนย์นะครับก็จะเป็นศูนย์ห้า ศูนย์หก สำหรับชุดสามตัวนะครับสูตรฟันไปที่แปดหนึ่งห้า สำหรับเด่นสองตัวนะครับศูนย์และก็หนึ่งนะครับมาชนกับเด่นสามตัวนะครับมาชนกันที่หนึ่ง ตัวชนนะครับมาชนตัวเน้นตัวฟันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าในกรณีที่ชนกับตัวเน้น ตัวฟันนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับผมให้เน้นไปที่วิ่งรูดหนึ่งนะครับ ก็เน้นไปที่ตัวชนไว้ก่อนนะครับเพราะว่าชนกับตัวเน้นตัวฟันนะครับก็เพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสมามากกว่าศูนย์นะครับ แต่ก็ต้องย้ำเช่นเดิมว่าเด่นสองตัวมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวเช่นเดิมนะครับก็นำไปใช้ทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งไว้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่ วิ่งรูดหนึ่งนะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวผมให้เน้นไปที่หนึ่งห้า และก็หนึ่งหกนะครับ ก็ให้เน้นคู่ที่มีหนึ่งไว้ก่อนนะครับ หนึ่งห้าหนึ่งหกนะครับและก็รองไปที่ศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับก็ย้ำเสมอทุกคลิปเช่นเดิมนะครับว่าสี่ชุดหลักนะครับ ให้เพื่อนๆนำไปใช้ทั้งสี่ชุดไว้ก่อนเช่นเดิมนะครับและค่อยมาเน้นหนึ่งห้าหนึ่งหกนะครับย้ำเสมอว่าสี่ชุดหลักมีโอกาสมาได้ทั้งสี่ชุดนะครับ และก็นอกเหนือจากสี่ชุดหลักนะครับ ชุดรองนะครับทั้งหกชุดนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับทั้งหมดชุดสองตัวที่คัดมาให้สิบชุดหลักนะครับก็ต้องย้ำไว้มีโอกาสมาทั้งสิบชุดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นนะครับก็มาเน้นตามที่สูตรฟันไว้ให้นะครับหนึ่งห้า หนึ่งหก ศูนย์ห้าและก็ศูนย์หกนะครับ สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับชุดเม็ดเดียวสูตรฟันที่หนึ่งห้านะครับ หนึ่งห้านะครับตัวจับคู่ห้านะครับชนกันหลายสูตรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญห้านะครับ ก็จะตรงกับเลขกำลังวันนะครับเลขกำลังวันของวันพุธก็จะมีห้าแปดเก้านะครับ เพราะฉะนั้นชุดหนึ่งห้านะครับก็จะมีโอกาสมาเป็นชุดสองตัวมากที่สุดนะครับแล้วก็รองไปที่ หนึ่งหก ศูนย์ห้า ศูนย์หกตามลำดับนะครับ สำหรับ ชุดสองตัวนะครับนอกเหนือจาก สี่ชุดหลักนะครับ ผมให้เพื่อนๆระวังศูนย์แปดหนึ่งแปดไปด้วยนะครับ ก็จริงๆชุดรองนะครับทั้ง ศูนย์สี่หนึ่งสี่ ศูนย์แปดหนึ่งแปด แล้วก็ ศูนย์เก้าหนึ่งเก้า นะครับมีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันนะครับอย่างที่บอกว่าเลขกำลังวันนะครับของวันพุธก็จะมีห้าแปดเก้านะครับ แปดกับเก้านะครับตัวจับคู่ก็ไปชนกับเลขกำลังวันนะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะ มาเป็นคู่สองตัวได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถ้าในกรณีที่ตัวชนไม่มานะครับหรืออาจจะมานะครับมีโอกาสที่จะมาเป็นคู่สองตัวกระเด็นสามตัวได้นะครับอาจจะมาหนึ่งแปด หนึ่งสี่ ศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์สี่นะครับก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวให้เน้นไปที่แปดหนึ่งห้านะครับชุดนี้ ทั้งแปดทั้งหนึ่งและก็ห้านะครับ ก็ต้องบอกว่าในสูตรย่อยนะครับชนกัน ทุกตัวนะครับทั้งแปดทั้งหนึ่งทั้งห้าแล้วก็ชนกันมากกว่าตัวอื่นนะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้ มีโอกาสที่จะมาเป็นอ่าเป็นชุดสามตัวมากที่สุดนะครับ สำหรับชุดรองนะครับให้รองไปที่เจ็ดหนึ่งห้านะครับ แล้วก็รองไปที่หนึ่งหนึ่งหกตามลำดับเช่นเดิมนะครับชุดสามตัวย้ำเสมอนะครับว่าให้นำไปใช้เป็นให้นำไปใช้ทั้งสามชุดไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาเน้นแปดถึงห้าตามที่สูตรฟันไว้ให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดสามตัวนะครับนอกเหนือจากที่สูตรฟันไว้ให้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่ชอบหนึ่งนะครับตัวเด่นหนึ่งนะครับอาจจะชอบศูนย์นะครับก็สามารถนำศูนย์มามาแทนหนึ่งได้นะครับก็จะได้ชุดสามตัวเช่นเดียวกันนะครับก็จะได้เจ็ดศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้าและก็หนึ่งศูนย์หกนะครับอยู่ที่เพื่อนๆจะชอบตัวเด่นตัวไหนนะครับก็ต้องย้ำเสมอนะครับว่าตัวเน้นตัวฟันนะครับตัวชนนะครับ อาอาจจะไม่มานะครับอาจจะมาตัวรองได้นะครับก็ย้ำเสมอกันทุกคลิปนะครับ ก็สำหรับสูตรหลักนะครับย้ำกันอีกรอบนะครับเน้นวิ่งรูดหนึ่งนะครับรองศูนย์นะครับชุดเม็ดเดียวนะครับเน้นไปที่หนึ่งห้ารองไปที่หนึ่งหก ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับ ชุด สองตัวนอกเหนือจากสี่ชุดหลักนะครับก็ให้ระวังศูนย์แปด หนึ่งแปดไว้ด้วยนะครับนำไปใช้ตัวกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ชุดสามตัวเน้นไปที่แปดหนึ่งห้ารองไปที่เจ็ดหนึ่งห้าและก็รองไปที่หนึ่งหนึ่งหกตามลำดับนะครับ สำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับให้เน้นไปที่หนึ่งนะครับ ตามตัวชนนะครับและก็รองไปที่แปด รองไปที่สี่ตามลำดับนะครับ สำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับดูจาก ในสูตรย่อยหลายๆสูตรนะครับ ค่อนข้างที่จะมีโอกาสนะครับมาทั้งสามตัวนะครับก็ดูจาก ตัวชนนะครับชนใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้มีติดไว้ หนึ่งถึงสอง ตัวแล้วกันสำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับคิดว่าน่าจะมีติด ไม่หนึ่งก็สองตัวนะครับสำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวแปด หนึ่ง สี่นะครับ เรามาต่อกันที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับเด่นสองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่แปดและก็เจ็ดนะครับ สูตรฟันไปที่แปด คู่สามตัวสองตัวนะครับก็นำเด่นสองสูตรนะครับสูตรหลักศูนย์กับหนึ่งนะครับสูตรใหม่แปดกับเจ็ด นำมาจับเป็นคู่วินสามตัวสองตัวเช่นเดิมนะครับ คู่สามตัวนะครับก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ดและก็หนึ่ง แปด เจ็ด คู่สองตัวนะครับก็จะได้ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดนะครับก็จะได้สี่ชุดทั้งสามตัวสองตัวนะครับ สำหรับชุดเน้นนะครับของชุดคู่จับวินนะครับสูตรให้เน้นไปที่ หนึ่ง แปด และก็เจ็ดนะครับ แล้วก็หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด ก็ให้ไว้สามชุดเช่นเดิมนะครับ และก็หนึ่งแปดเจ็ด สำหรับแปดและก็เจ็ดนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผมให้เน้นไปที่แปดนะครับตามตัวเน้นตัวฟันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตแปดนะครับจะมาชนกระเด็นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ เพราะฉะนั้นแปดจะมีโอกาสมามากกว่าเจ็ดประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ในส่วนของเจ็ดนะครับ สูตรย่อยนะครับมีชนประมาณ สามถึงสี่ สูตรนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังไว้ด้วยละกันสำหรับเจ็ดนะครับ เท่าที่ดูนะครับในหลายๆสูตรนะครับมีโอกาสนะครับที่เด่นสองตัวสูตรหลักนะครับกับเด่นสูตรใหม่มีโอกาสที่จะมาเป็นคู่สองตัวนะครับ ก็อย่างที่สูตรฟันไว้ให้นะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับก็ ยังไงเพื่อนๆก็ระวังไว้ด้วยนะครับ เท่าที่ดูในในหลายสูตรนะครับที่ผมมีนะครับค่อนข้างที่จะชี้ไปที่ หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะมาเป็นคู่สองตัวได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับหนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งแปดนะครับหนึ่งแปดจะอยู่ จะมาชนนะครับกับ ชุดสองตัวสูตรหลักนะครับสำหรับหนึ่งเจ็ดไม่ชนก็จริงนะครับแต่อย่างที่บอกว่าหนึ่งเจ็ด ในสูตรย่อยมีชนหลายสูตรนะครับเพราะฉะนั้นก็ ระวังไว้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่ชอบหนึ่งเจ็ดนะครับก็อาจจะ มาดูตัวรองนะครับศูนย์แปดศูนย์เจ็ดได้เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องย้ำว่ามีโอกาสมาได้ทั้งหมดนะครับ ก็สำหรับเด่นสองตัวสูตรใหม่นะครับสายวิ่งสายรูดเน้นไปที่แปดนะครับรองไปที่เจ็ดแล้วก็ชุดสามตัวสองตัวก็เน้นไปที่หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งแปดและก็หนึ่งเจ็ดนะครับ ก็หวังว่าแนวทางทั้งสูตรหลักสูตรใหม่นะครับ จะเดินต่อนะครับเป็นงวดที่สี่ติดต่อกันนะครับเท่าที่ดูใน หลายๆแนวทางหลายๆสูตรนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจอยู่พอสมควรนะครับก็มีโอกาสที่จะเดินต่อเป็นงวดที่สี่นะครับแต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าแนวทาง ย้ำเสมอนะครับว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก่อนนำไปใช้ทุกครั้งด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็สรุปให้ครบถ้วนทั้งสูตรหลักสูตรใหม่นะครับส่วนตัวนะครับผมจะชอบ ทั้ง เน้นวิ่งรูดหนึ่งนะครับในส่วนของหนึ่งสูตรหลักนะครับแล้วก็แปดสูตรใหม่นะครับ ก็คู่สองตัวนะครับก็จะชอบไปที่หนึ่งห้านะครับของชุดเม็ดเดียวของสูตรหลักนะครับแล้วก็หนึ่งแปดนะครับชุดคู่จับวินนะครับจะชอบสองชุดนี้นะครับ ชุดสามตัวนะครับจะชอบแปดหนึ่งห้าตามสูตรฟันนะครับแล้วก็ในส่วนของ ตัวเน้นตรงฟันของสูตรใหม่ชุดคู่จับวินนะครับก็จะชอบไปที่หนึ่งแปดเจ็ดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้แนวทางนะครับเดินต่อแล้วกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมจะได้โชคดีกันทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ